เปิดประเทศวันแรกที่สนามบินสุวรรณภูมิมีอะไรอัปเดตบ้าง มาติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Journey by PopNan วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปที่สนามบินสุวรรณภูมิกันนะคะ ถ้าขับรถมาก็สามารถเดินทางมาได้หลายทางนะคะ พวกเรามาทางถนนบางนาตราดค่ะ ระหว่างทางมารอชมเครื่องบินกำลังจะขึ้นค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายอะค่ะเพื่อนๆ เครื่องบินขึ้นแล้วค่ะ
อืมไหนคะเห็นป้าย ต้องคอยดูป้าย
อาคารจอดรถ
อาคารจอดรถ
ถ้าอาคารผู้โดยสารมันก็จะมีขาเข้าขาออกอีก เราก็จะเข้าไปรับหรือไปส่งก็ได้ด้านซ้ายมือนี้นะครับ
อือฮึ นี่ซ้ายนี่นะ
ครับผม
แต่เราจะมาอาคารจอดรถ
แต่ส่วนว่าเราถนัดเราจะนัดจุดที่เราจะมารับ เราก็จะไปรอที่อาคารจอดรถก่อนแล้วเราค่อยเดินไปรับ ตอนนี้อาคารผู้โดยสารน่าจะให้เข้าด้านล่าง
เนี่ย ใช่ไหม
มันมีเข้าไปชั้นสามไม่ปิดครับไม่ปิดถ้าแบบนี้ก็คือปิดเข้าด้านบนนู้นแต่ว่า
อ้าวเขาปิดเหรอ อ๋อ อืม
เราเข้าอาคารผู้โดยสารเนี่ย เข้าจากชั้นล่างเลย มันจะมีเข้าจากชั้นล่างแล้วเข้าจากชั้น บนแต่อันนี้
ตอนนี้ก็ระวังทางโค้งหน่อยนะคะ
ชั้นบนเขาปิด
ต้องชะลอหน่อย อ่าฮะแต่ทุกทีเราเลี้ยวขึ้นข้างบนปะ
ใช่ใช่ทุกที่อยู่ข้างบนแต่ตอนนี้เขาปิดครับ
อ๋อวันนี้ปิดวันนี้ปิดแฮะ
ในส่วนอาคารจอดรถโซน 2 เปิดให้บริการแล้วนะคะ แต่พวกเราชอบมาจอดรถที่โซน 3 กันค่ะ เนื่องจากว่าพวกเรามารับคนขาเข้าก็จะสะดวกด้วยค่ะ ซึ่งช่วงนี้โซน 3 จอดได้แค่ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ส่วนชั้น 4 กับ 5 ปิดปรับปรุงอยู่นะคะ และเสียค่าบริการจอดรถคิดตามชั่วโมงด้วยนะคะ ส่วนใหญ่พวกเราจะจอดรถที่โซน 3 นี้ เพราะเป็นทางเชื่อมเข้าประตู 8 พอดี ปกติพวกเรานัดรับคนขาเข้าบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งก่อนเข้าอาคารมีจุดคัดกรองด้วยกล้องสแกนตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ห้ามเกิน 37.3 นะคะ มาชมบรรยากาศว่าเปิดประเทศวันแรกมีนักท่องเที่ยวเยอะไหม และในสนามบินมีอะไรอัปเดตบ้าง ตามพวกเรามารับชมกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ
เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ นักท่องเที่ยวทุกคนขาเข้าต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนตามลำดับของประเทศไทยนะคะ ภาพบรรยากาศเปิดประเทศวันแรก Welcome to Thailand เมื่อนักท่องเที่ยวขาเข้าเข้ามาก็จะมีจุดคัดกรองผู้โดยสารขาเข้านะคะ
เดินมาเรื่อยๆ ช่วงโซนนี้ก็ยังมีปิดปรับปรุงหลายร้านเลยนะคะ ในส่วนร้าน Subway เปิดให้บริการค่ะ และก็ยังมีร้าน S&P ก็เปิดให้บริการเช่นกันค่ะ โซนห้องน้ำข้างร้าน S&P เปิดให้บริการนะคะ
ส่วนที่เห็นเป็นสีฟ้าก็คือเป็นโซนของ King Power ซึ่งกำลังเป็นโครงการปรับแต่งร้านค้าอยู่นะคะ บรรยากาศรอบๆโดยรวมตอนนี้นักท่องเที่ยวยังโล่งมากค่ะ แต่คาดว่าในอนาคตก็คงกำลังเดินทางเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่ชั้น 4 กันนะคะ เป็นชั้นเคาน์เตอร์เช็คอินค่ะของผู้โดยสารขาออกค่ะ
ขึ้นมานี่ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวขาออกเลยนะคะ ถือว่าโล่งมากค่ะเพื่อนๆ ที่สนามบินตอนนี้นะคะ มีเครื่องเช็คอินและโหลดสัมภาระด้วยตนเองแบบอัตโนมัติใหม่ล่าสุดเลยค่ะ จะให้บริการอยู่ตามบริเวณโซน B ถึงโซน U นะคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยค่ะ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกขั้นตอนอยู่นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วเวลาเช็คอินค่ะ
วันนี้บรรยากาศบนชั้น 4 ตามเคาน์เตอร์เช็คอินก็โล่งมากเกือบทุกเคาน์เตอร์เลยนะครับ
ในโซน R กับ S นะคะ ก็จะเป็นโซน Airline Passenger Service Center ซึ่งมีบริการผู้โดยสารหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำธนาคาร แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทางสนามบินสุวรรณภูมิก็พร้อมต้อนรับทุกท่าน ทั้งผู้โดยสารขาเข้าและก็ผู้โดยสารขาออกแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรา คลิปนี้พวกเราหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะคะ Journey by PopNan และฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ